ยายเมี้ยนหมากกระจายรอบนี้ของเราค่ะจะพาไปที่จังหวัดเชียงรายขึ้นไปทางเหนือนั่นเองนะคะพาคุณผู้ชมค่ะไปร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพนะคะพระครูเกษมวรกิจนั่นเองค่ะซึ่งท่านนะคะเป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาจมค่ะไปชมยายเมียนพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
พิธีพระราชทานเพลิงศพพระครูเกษมวรกิจหลวงพ่อวิชัยเขมิโยณเมรุชั่วคราววัดถ้ำผาจมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยเมตตาบารมีธรรมในเจ้าประคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการเถรสมาคมองค์ประธานพิธีพระราชทานเพลิงศพในครั้งนี้แต่มีพระภิกษุสงฆ์สามเณรแม่ชีลูกศิษย์ลูกหาน้อมถวายอาลัยกันมากมายไปชมบรรยากาศกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชม
เป็นธรรมดาของโลก เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ดับไป
เจ้าค่ะ
เพราะว่า ก็เป็นเครื่องเตือนสติเตือนใจอีกอย่างหนึ่งว่า ให้เราท่านทั้งหลายได้น้อมจิตระลึกนึกถึงว่า สักวันหนึ่งเราก็ต้องพลัดพรากจากกันไป
วัดถ้ำผาจมแห่งนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ท่านมีเมตตาเนี่ยค่ะวันนี้จะเห็นว่ามีพระสงฆ์องค์เจ้าเยอะมากแล้วก็มีศิษย์ลูกหาทั่วประเทศไทยค่ะ
เนื่องจากว่าการอำนวยความสะดวกพระเรามาเยอะ ศรัทธาญาติโยมมา
มีพระดีๆอยู่ในบวรพระพุทธศาสนาสิ่งที่มาก็คือเรามีชาติมีศาสนามีองค์พระมหากษัตริย์ที่เด่นชัดก็คือเราเป็นชาวพุทธค่ะพระราชทานเพลิงศพ
ในการนี้เจ้าพระก็จะเมตตา
ของหลวงพ่อวิชัยนั้นจะเห็นลูกศิษย์ลูกหามากันทั่วประเทศสิ่งที่วิเศษก็คือนี่ค่ะเป็นพระที่มีเมตตาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
เดินทางกับ คณะศรัทธาศิษยานุศิษย์เรา
พวกเราเนี่ยชาวพุทธน้อมไว้อาลัยต่อ
ในเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน
หลวงพ่อค่ะ